ท่านประธานที่เคารพผมจรยุทธ์ จตุรพรประสิทธิ์ ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครเขต3ยานนาวาบางคอแหลมวันนี้ผมมีประเด็นในพื้นที่เขตยานนาวาขอนำมาหารือกับท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมนำมาหารือกับท่านประธานในวันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเขตพื้นที่ผมแต่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ประเด็นที่ผมอยากจะนำมาหารือกับท่านประธานคือเรื่องการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะประเด็นเรื่องโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จ ปัญหานี้เคยถูกนำมาหารือในสภาชุดที่แล้วโดยพี่ป๊อปวันวลีตะล่อมศิลป์อดีตผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเขตยานนาวาบางคอแหลมขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะครับแต่ไม่เสียหายครับ เมื่อปลายปีที่แล้วมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาผ่านทางพี่ป๊อปและผ่านทางผมเรื่องโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จมาสร้างในพื้นที่เขตยานนาวา ตรงข้ามวัดปริวาส ผมและพี่ป๊อปได้ดำเนินการตรวจสอบและในที่สุดโรงงานดังกล่าวได้รื้อถอนออกไปเมื่อต้นปี มาวันนี้โรงงานนี้ได้ย้ายไปก่อสร้างฝั่งตรงข้ามปัจจุบันนี้โรงงานนี้ได้เปิดดำเนินกิจการเรียบร้อยครับ ที่ผ่านมาเคยมีประกาศในกรมโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2546 อนุโลมให้โรงงานคอนกรีตผสมเสร็จไม่ต้องขออนุญาตตามพรบโรงงาน พ.ศ. 2535 แต่ต่อมากรมโรงงานอุตสาหกรรมได้มีการยกเลิกประกาศดังกล่าว มีผลให้ โรงงานคอนกรีตผสมเสร็จกลับไปอยู่ภายใต้นิยามโรงงาน ในพรบโรงงาน พ.ศ. 2535 โดยประกาศดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ขอย้อนสไลด์กลับมาสไลด์หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งครับ ประเด็นต่อมาผังเมืองของเขตยานนาวานั้นแบ่งออกเป็น2โซนโซนหนึ่งคือสีแดงและอีกโซนหนึ่งคือสีน้ำตาลโรงงานที่มาตั้งอยู่บนพื้นที่ฝั่งสีน้ำตาลเข้มซึ่งความหมายของผังเมืองสีนี้ คือที่อยู่อาศัยประเภทหนาแน่นถ้าเห็นในภาพนะครับจุดสีเทาคือโรงงานที่เคยตั้งอยู่จุดสีเหลืองคือ สถานที่ปัจจุบันของโรงงานที่กำลังตั้งอยู่ ขอสไลด์ถัดไปครับ ที่เห็นในรูปคือโรงงานดังกล่าวนะครับที่ก่อสร้างเสร็จแล้วและกำลังดำเนินกิจการอยู่ขอสไลด์ถัดไปครับ ผมอยากจะหารือท่านประธานฝากไปยังปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการตรวจสอบโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จดังกล่าวว่าดำเนินการโดยถูกต้องหรือไม่ ทั้งเรื่องใบอนุญาตต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามพรบโรงงานพ.ศ. 2535 ทั้งเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโรงงานและเรื่องกฎหมายผังเมืองขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบชัดๆและช่วยตีความกฎหมายให้ผมและพี่น้องประชาชนรับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปขอบคุณครับ